สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้ยายวาดมาสวนธรรมไตรสิกขา จังหวัดเชียงใหม่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่อำเภอพร้าวเด้อจ้า นี่ อันนี้ก็คือฉลองเจดีย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ อันนี้ฉลองเรียบร้อยแล้วนะคะ บัดนี้มางานกฐินเนาะค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ อันนี้ก็รอนะคะ รออันเจ้าภาพมาเนาะค่ะ เพิ่นกะแขกบางส่วนนะคะ เพิ่นกะกินข้าวอยู่ข้างในเด้อจ้านี่ อันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ ให้ทุกคนที่บ่ได้มาเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ เอาไปฝากพี่ตอนน้องเฮาเนาะนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ สวยงามร่มรื่นค่ะนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ยายวัดก็มาถ่ายอยู่อีก ตรงข้ามกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะ นี่ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ ผู้ที่ร่วมอนุโมทนา นี่ค่ะ เก็บภาพไปฝากนะคะ ผู้ที่เพิ่นบ่ได้มานำเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยายวัดก็มานอนพักอยู่อันบ้านแม่ยุ้ยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ อยู่บ้านตรงนี้เนาะค่ะ บ้านพักตรงนี้เนาะค่ะ นอนอยู่หม่องที่หม่องตรงข้ามกันนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ นี่ประติมากรรม เอ่อ ฝาผนังนะคะ แต่ละห้องแต่ละห้องนะคะ นะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวข้างในจะพาไปรีวิวอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ไป เดี๋ยวจะพาไป ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวยายวาดจะพาไปเนาะค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ ประตูทางเข้านะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้หมองที่ยายวาดอันพักนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่อู้นะบนบนพุ่นก็มีอีกเด้อค่ะ แต่บ่ได้ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อจ้า สวยสวยค่ะ มีเจดีย์ตั้งสง่าอยู่เนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศก่อนเนาะค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะ นี่อย่างสวยเลยนะคะ นะคะ ไปเข้าไปเบิ่งทางในเนาะค่ะเนาะ ทุกคนอยากจะเห็นทางใน นี่ก็รอคณะญาติธรรมเนาะค่ะ ภาพบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะ เดินไปเลยจ้า เดินไปเรื่อยๆนะคะ จะพาไปดู <laughs> อันนี้โรงทานก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ โรงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ กิน กินแล้วค่ะ <laughs> มีโรงทานก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะ <laughs> ลง YouTube ค่ะ ยูทูบเบอร์ ลงคลิป คลิปเรียว คลิป Facebook นะคะ จ้ะ ได้โฆษณาเข้าแล้ว <laughs> เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะเนาะ กับข้างในเนาะ อันนี้อาหารเนาะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไป ไปทางนอนนะคะ นี่ก็จะเป็นของหวานนะคะ เชิญ